สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass นะครับกับ Monster Hunter Wilds Video ครับผม อาวุธชิ้นต่อมาที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือค้อนหรือว่า Hammer นั่นเองนะครับอีกหนึ่งอาวุธประเภทค้อนที่มีการโจมตีออกมาเป็นแบบ Impact นะครับซึ่งในเกม Monster Hunter เนี่ยอาวุธที่เป็นประเภทค้อนเนี่ยจะมีแค่ 2 ชนิดนะครับก็คือค้อนขลุ่ยกับค้อนขลุ่ยเนี่ยออกไปแล้ววันนี้เรามาดูค้อนกัน ค้อนในภาคนี้เนี่ยเหมือนจะไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะครับมีแค่ใส่ท่าใหม่เข้ามานิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับแต่ไม่รู้ว่า core mechanic หลักในการเล่นของเขาเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านะครับท่าแรกที่เราได้เห็นกันในคลิปนะครับท่านี้ก็คือ combo ปกติของเขาเลยนะครับ combo Golf Swing เป็น combo สามเหลี่ยมของเขานะครับทุบพื้นลงไป 2 ครั้งแล้วก็ปิดจบด้วยการใช้ท่า Golf Swing ครับผม ต่อมาเป็นการโชว์ mechanic ใหม่ที่เอาตัวของ Hook Slinger เนี่ยมาช่วยเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนที่ของค้อนนะครับจะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยใช้ Hook Slinger ดึงตัวเองไปมาระหว่างที่เขาชาร์จอยู่นะครับค้อนเป็นอาวุธที่มีความสามารถในการชาร์จโจมตีนะครับมีเลเวล1 2 3 เหมือนเดิม ซึ่งจริงๆแล้วท่านี้เนี่ยมันก็เป็นท่าเดิมจากภาค Monster Hunter Rise นะครับเป็นท่า Silkbind ของเขาที่ใช้ Silkbind ในการดึงตัวเองไปมาระหว่างการชาร์จซึ่งมันจะทำให้เราสามารถชาร์จได้ต่อเนื่องนั่นเองนะครับมันเท่ากับว่าเราไม่หยุดชาร์จระหว่างดึงตัวเองไปมาและสุดท้ายเขาปิดจบด้วยการโจมตีชาร์จเลเวล3ของค้อนนั่นเองนะครับต่อมามีการโชว์ mechanic การชาร์จโจมตีของค้อนนะครับท่านี้เนี่ยก็คือท่าเดิมเลยนะครับชาร์จเลเวล3บวกกับกดเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วปล่อยออกไปนะครับมันเป็นท่าเดิมในภาค Monster Hunter Rise เหมือนกันซึ่งก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าในภาคนี้เนี่ยเขาจะเอาระบบโหมดกลับมาไหมนะครับเพราะว่าค้อนในภาค Monster Hunter Rise เนี่ยมีโหมดนะครับมีโหมดสีเหลืองกับโหมดสีฟ้าถ้าจำกันได้แล้วทั้ง2โหมดเนี่ยท่าในการโจมตีระหว่างชาร์จมันจะออกมาไม่เหมือนกันนะครับเหมือนในคลิปนี้เขาจะโชว์รูปแบบการชาร์จโจมตีมาแค่แบบเดียวนะครับเขาไม่ได้โชว์รูปแบบการชาร์จโจมตีแบบอื่นออกมาเลยนะครับมันจะมีการชาร์จแล้วก็หมุนโจมตีนะครับรวมไปถึงการชาร์จแล้วก็หยุดอยู่กับที่แล้วก็ปล่อยการโจมตีออกมานะครับเขาไม่ได้โชว์ตรงนั้นออกมาเลยเหมือนกับว่าอาวุธค้อนเนี่ยเขายังกักท่าเอาไว้ไม่ปล่อยออกมายังไงไม่รู้เลยครับผมในคลิปนี้ combo ต่อมาก็คือ combo ที่แรงที่สุดของค้อนเลยนะครับ combo นี้ก็คือ Big Bang นั่นเองซึ่งหน้าตาของ Big Bang ในภาคนี้เนี่ยก็คือเรียกได้ว่าเหมือนเดิมเลยนะครับจำนวนฮิตก็เท่าเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเลย แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปสำหรับ combo Big Bang นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆตรงที่ตัว monster นะครับ monster มันโจมตีมาระหว่างเราใช้ combo Big Bang นะครับแต่ว่าเรายังใช้ต่อไป มันแปลว่าใน combo นี้เนี่ยเขาใส่ Hyper Armor เข้าไปให้ค้อนนั่นเองนะครับเรากดใช้สวนกับ monster ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องกลัวว่า monster มันจะตบเรากระเด็นนะครับแต่ก็ระวังเลือดดีๆถ้ามีอาวุธพวกประเภทดูดเลือดอะไรแบบนี้เนี่ยค้อนน่าจะ work มากกับ combo Big Bang ผมคิดว่าอย่างนั้นเลย ท่าต่อมาก็คือการใช้ Focus Strike ของค้อนนั่นเองนะครับท่านี้เนี่ยเหมือนจะเป็นการเอาค้อนหมุนเหวี่ยงเข้าไปใส่ monster ประมาณ 4 ฮิตนะครับแล้วก็ปิดจบด้วยการทุบลงมา แล้วก็เล็งไปตรงจุดอ่อนนะครับซึ่งมันก็ดูกับคล้ายๆท่าชาร์จหมุนนะแต่ว่าจริงๆมันไม่ได้มีการชาร์จอยู่นะเพราะว่าตัว hunter ไม่ได้เรืองแสงขึ้นมานะครับก็ต้องรอดูว่า mechanic นี้มันทำงานยังไงครับผม ท่าต่อมาท่านี้เป็นท่าที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับมีการโชว์ mechanic การ parry ของค้อนให้เราได้เห็นกันนะครับเหมือนกับของทางฝั่งค้อนขลุ่ยเลยนะครับค้อนขลุ่ยก็มี parry ค้อนก็มี parry เหมือนกันนะครับซึ่งจริงๆตัวค้อนเนี่ยมันมีท่า parry อยู่แล้วนะในภาค Rise อะคือท่า Water Strike นะครับแต่ว่าท่านั้นเนี่ยแอนิเมชันมันจะแปลกๆแล้วมันจะใช้ยากหน่อยนะครับแล้วมันก็ iframe เล็กด้วย แต่ท่านี้เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ Water Strike ที่พัฒนาแล้วนะครับแทนที่จะเป็นการตั้งค้อนขึ้นตรงๆเขาเอาค้อนลากไปกับพื้นนะครับแล้วก็สวนเข้ากับการโจมตีของ monster นั่นเอง ซึ่งผมคิดว่าเท่าที่ดูนะค้อนเนี่ยเป็นอาวุธที่น่าจะต้องใช้จังหวะในการเล่นค่อนข้างเยอะนะเหลือแค่การชาร์จโจมตีไม่กี่แบบนะครับมี Big Bang แล้วก็มีการ counter parry อันนี้นะครับก็ต้องมารอดูกันว่าค้อนเนี่ยมันจะยังน่าเล่นหรือเปล่านะครับผมรู้สึกเป็นห่วงค้อนเหมือนกันนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีท่าอะไรที่แฟนซีเข้ามาเลยนะครับถ้าหมุนหมุนกระโดดหมุนก็หายไปนะครับเหมือนกับการสไลด์หมุนในภาค Monster Hunter World ก็หายไปนะครับหรือว่าเขาแค่กักเอาไว้ยังไม่โชว์แค่นั้นเอง ตรงท้ายคลิปมีการโชว์การใช้ Hook Slinger อีกครั้งหนึ่งนะครับสั้นๆแบบประมาณ 2 วิ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะโชว์ว่าค้อนเนี่ยต่อให้เราชาร์จมาเต็มแล้วนะ เราใช้ Hook Slinger มันก็ยังคงอยู่ในการชาร์จต่อไป ผมคิดน่าจะอย่างนั้นนะครับ หรือว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับท่านี้ก็ลองเม้นมาดู และในฉากสุดท้ายของคลิปนะครับมีการโชว์ท่าที่ผมคิดว่าท่านี้เนี่ยคือท่าใหม่ท่าเดียวของค้อนที่เขาเพิ่มมาให้เลยนะครับท่านี้เป็นการเหวี่ยงค้อนพร้อมกับชาร์จขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทุบลงมา ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับก็คือการเหวี่ยงหนึ่งครั้งเนี่ยมันคือการชาร์จ1เลเวลนะครับเขาเหวี่ยง 3 ครั้ง เท่ากับว่ามันชาร์จเลเวล3ครับผม ซึ่งท่านี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็น mechanic หลักของค้อนเลยก็เป็นได้นะครับเราอาจจะชาร์จเลเวล1แล้วปล่อยเลยก็ได้ อาจจะชาร์จเลเวล2แล้วปล่อย หรือไม่ก็ต้องเหวี่ยง 3 ครั้งชาร์จเลเวล3แล้วปล่อยออกมาแบบในคลิปนะครับก็ต้องมารอดูกันว่าค้อนจะเป็นยังไงครับผม สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง MattMass กันด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ชมคลิปของค้อนแบบเต็มๆก็สามารถติดตามได้ตอนท้ายคลิปครับผม